สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินแซลมอนนะครับผมวันนี้ผมดองแซลมอนนะครับถาดใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆด้วยนะครับ วันนี้จิ้มซีฟู้ดของเราเด็ดมาก
แซ่บเลยนะเกมกระเทียมมาเป็นอันนี้เลยอะ
ไม่ได้กินแซลมอนนี่ตั้งแต่ปีใหม่นี่ยังไม่เคยกินเลยนะ
ใช่ใช่
กี่เดือนแล้วเนี่ย7 เดือน
กูกับปีอะ
โอ้โห
เรากินแต่กุ้งดองไม่เกม
อะไรเนี่ยไม่ได้กินแซลมอนนานมาก มาเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะพี่ถ้วยนึง
เอาไปเลย
มาตรงนี้ครับ
วันนี้ผมมีข้าวเหนียวมาด้วยนะ
เอากินข้าวเหนียวอ่ะโอ้โหสายไหนเนี่ย
ใช่ เอามาลองเอามาลอง ไม่เคยอยากลองกินสักครั้งนึงข้าวเหนียวกับแซลมอนไม่เคยลองเลย
กินได้หมดแล้วมันก็เหมือนกับข้าวติดกับปลาแหละข้าวหน้าปลาแซลมอนซูชิ
โอ้ยชิ้นเบ้อเร่อเลย
วันนี้ผมทำชิ้นใหญ่ๆคุณผู้ชมมาครับแซลมอนครับผม
ไอ้ของ
ดองด้วยแล้วก็จิ้มซีฟู้ดเข้าไปนะครับผมกระเทียมพร้อมพริกพร้อมนะครับ
จุ่มน้ำดองคุณผู้ชม เอาช้อนไหม
ซดเลยเหรอ
ซดเลย
เอา คุณผู้ชม อร่อย ชิ้นใหญ่ๆ
ไม่ได้กินแซลมอนอย่างนี้มานานแล้วนะ
โอ้ยได้เก็บไม่เป็น
ขออนุญาตนะคุณผู้ชม
โอ้โห
ผมใช้ไม่เป็นจริงๆพูดจริงเลยเนี่ย ตรงอย่างนี้
มันต้องฝึกตัวเอง จิ้มไม่ได้คือไม่ได้กิน
ผมว่าผมฉลาดพอ
อันนี้ข้าวผมไม่ถนัดนะคุณผู้ชม
นี่ที่มาเลย
ฉลาดหน่อย อร่อย
แซลมอนแบบนี้มันจะแบบว่ามันจะมันมาก มันแทรกเยอะคุณผู้ชม
ต้องเลือกแบบที่มันแทรกคุณผู้ชมจะอร่อย
เขาเรียกว่า
ท้องอะไรเงี้ยเนี่ย
สีลายหินอ่อน
ใช่ ซีฟู้ด เด็ดมาก วันนี้ลืมผักมาคุณผู้ชมผักมาน้อย เน้นปลาเลยไม่ต้องเน้นผักวันนี้ โอ้โห
ปลา
ใหญ่เกิน โอ้น้ำจิ้มเด็ดมาก น้ำจิ้มตำเอง นี่คุณผู้ชม
ปลาส้มนะปลาส้ม โอ้ฟิน อะไรอีกที่เราไม่ได้กินนานๆนะพี่เกม ที่เราไม่ได้กินนานๆ
ไม่มีแล้ว ปูไข่ดอง
กระบองเพชรทุงคือตาย <laughs> จำได้ไหม
ปูไข่ดองนี่ก็นานมาก เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยหามาทีละอย่างเนาะ ใจเย็น
เขาไม่มีเจ้าเอามาเหรอ
ไม่มีแล้ว เจ๊ที่พี่เคยสั่งเขาก็ไม่เอามาแล้ว เดี๋ยวต้องไปง้อให้เขาสั่งมาให้
โอ้ยคิดถึงปูขนมปังเลย
จิ้มไหมอ่ะ ได้ป่ะ
หาวิธีนี่ได้แล้ว อืม
จิ้มน้ำมันด้วย
อร่อยเลย
จิ้มน้ำเนี่ย น้ำแซลมอนดอง
โอ้ปึ้งไอ้ อันนี้ชิ้นนี้ลืมตัดเลยหรือว่าไง
อย่างนี้เลย
<laughs> ใหญ่มาก คุณผู้ชม
ครับ
กระเทียมตัดเนี่ยสุดยอด
อันนี้ส่วนท้องอ่ะ
เหนียวคุณผู้ชม
ขออนุญาตใช้มือครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่ทันนน นี่
ขออนุญาตใช้ตาม
<laughs>
วันนี้พุงอ่ะพี่ อันนี้ลำฮะ มันเป็นมันๆเดียว
กระเทียมเผ็ดลิ้น
เฮ้ย ท่านี้เรียกว่าเหงี่ยงคออ่ะ
เผ็ด เป็นไงน้ำดองสูตรนี้
อร่อยครับผม
เหมือนทำดองเหมือนกับกุ้งวันนั้นคุณผู้ชม สูตรเดียวกัน
สูตรนี้ผมว่ามันจะเข้มกว่า
เข้มเนาะ
ใช่มันแบบว่า มันพอดีอ่ะ
น้ำมันดำกว่าแต่ถ้าดอง นานๆปุ๊บแซลมอนสีไม่สวยนะแซลมอนก็เป็นแซลมอนก็เป็นสีดำ
มันเปลี่ยนดูดน้ำอันนี้เข้าไป
มันก็จะไม่สีส้ม แต่
ดูดิ
อีกสูตรนั้น แซลมอนก็ยังสวยอยู่
ขนาดกระเทียมยังเปลี่ยนสีคุณผู้ชม
ใช่ เป็นไงแต่ละชิ้นสะใจเลย
นี่น้ำน่านบ้านเราจะมีไหมแซลมอนฝนตกอ่ะ อยู่ไหม
ครูโรงเรียนไม่สอนเหรอ
ฮะ
ฮะว่าลำน่านมีปลาอะไรบ้าง
เผื่อมันมาไง
แซลมอนอยู่ไหนครูสอนไหม
มันอาจจะหลุดลงมา
นี่
<laughs> เผ็ดอะดิพูดด้วยเป็นคำเลยอ่ะ <laughs> โหน้ำจิ้มสุดยอดอ่ะ
เอ๊ะหนีบบ่ได้วะเนี่ย
ก็อย่าฝืน
มันเป็นที่เก็บคุณผู้ชม
ใช่
ตะเกียบมันเลื่อนเนี่ย
ตะเกียบไม้ไผ่ มันไม่ใช่ตะเกียบแบบเหลี่ยมพี่เกม ตะเกียบแบบเหลี่ยมมันคีบแล้วมันอยู่อ่ะ นี่มันลื่นมันแบบกลมๆ นี่เนาะ
ตะเกียบปราบเซียน
เซฟเกมเฮ็ดอย่างก็แซ่บเนาะ
แน่นอนนะ <laughs> ตอนนี้เผ็ดละ เผ็ดกระเทียม โอ้โห ดูสิคุณผู้ชม กลางสายฝนนะครับ น้ำย้อยเต็มหัวเลยอะ
หยดใส่ตา เครียดนะ
กินได้แล้วหรอกระเทียม ไม่เผ็ดเหรอ
ผมพยายามกัดให้มันอยู่กลางลิ้นโดนกระพุ้งแก้มแสบ
ลองพุงแก้วไปติดจัด อ้าวข้าวเหนียวอะเป็นไง ไม่เข้าเหรอ
มันจะอิ่มครับ เดี๋ยวกินได้น้อย สุดยอด
วันนี้เราใช้แซลมอน1 กิโล ชิ้นใหญ่ หั่นชิ้นใหญ่ชิ้นหนาคุณผู้ชม กินแบบสะใจไปเลยครับ ไม่ได้กินมาเป็นหลายเดือน
ถ้าอันนี้เอาไปทำซูชิก็แบ่ง3ส่วนเลยอะ ชิ้นใหญ่มาก
โอ้ถ้าพี่ทำนะพี่ก็นี่เลย1 ชิ้นนี่
ข้าวปั้นเท่าไหร่เท่านี้
ใช่ ให้ลูกค้าได้อิ่ม
โอ้
ใช่
เดี๋ยวผมเรียกผมไปอุ่นคนแรกด้วยถ้าเปิดร้านอะ
นี่แล้ว5 บาทพอเนี่ย
เฮ้ย
ให้ลูกค้าได้อิ่ม
ให้บีเถอะกัน <laughs> ให้บีเถอะ
สงสารลูกค้าไง
อยากให้ลูกค้าได้แบบกินของดี
ใช่
ดูแปลกไหมคุณผู้ชมใช้มือจับ
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวมี
อุ้ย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 
คนอยากลองชิมคุณผู้ชม พอดีหลานมาจาก
ฝีมือฝีมือ
เชียงใหม่ ก็อยากกินแซลมอนนี่แหละ เหลือให้หนูด้วยนะ แล้วก็เหลือให้ลูก เเหลือไว้ให้น้องๆหลานๆได้กินบ้าง
พี่เกมมีอ่ะแล้วก็เป็นตาแล้วเนาะ
ดิ
ใช่
น้องลูกพี่สาวอะ
อ๋อ
เราก็เป็นอา น้า
เรียกตา
พอแล้วมึงวางเลย มึงวางเลย
อยากเล่น เอาจะหล่อเนาะ
โอ้โห ครับยังไง ครับยังไง
เอาไว้เอาไว้กินเองกินเองกินเอง
โอ้โห พูดถูกใจอะอะไรนะเมื่อกี้
รอรอรอทำกับข้าวอร่อยด้วย
โอ้ อ่ะยกเขาเลยบ่ได้ให้หลาน
โอเค
ไม่ต้องให้หลานกินอ่ะ เอาไปเลย
ยอหน่อยไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหชอบอ่ะ
หลวมเลยอ่ะยอเลยอ่ะ
โอ้โห ไม่ได้นะคุณผู้ชมยกให้หมดเลยมีอะไรยกให้หมดนะ
ฮะ สุดยอด
แต่นมมันกร่อน มันอยู่รอด มันกร่อนคุณผู้ชม
มันก็แซวไง
แค่แซว
อร่อยจริง
วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมากินแซลมอนนะฮะไม่ได้กินแซลมอนมา7 เดือนนะครับผมแต่ปีใหม่นะครับผม
ฟินเลยรอบนี้
วันนี้ก็จัดนะครับกะว่าจะไม่เหลือแล้วถ้าหลานไม่ขอไว้นะฮะใครกินให้หมดเลยนะครับผมสวัสดีครับ
นะครับ